นี่ค่ะ <laughs> ยามมื้อแลงเนาะค่ะ กินแบบง่ายๆ ช่างเทิดว่า ไม่รู้ว่าเมนูอะไร ช่างเทิดว่าง่ายๆ ทำง่ายๆ เด็กก็ทำได้ <laughs> น้องน้ำหนึ่ง สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว สวัสดี
เออค่ะ
กินอะไร
อืม ปิ้งไก่ค่ะ
ปิ้งไก่ โครงไก่อร่อยไหม <laughs> ค่ะ ลองท้องไปก่อน ปิ้งโครงไก่นะคะ ลองท้องปิ้งโครงไก่ นี่ เอานี่มาเปิดว่าเมนูง่ายๆของช่างเทิดคืออะไรเนาะค่ะ เฉลยเลย เชียง <laughs> ต้มมาม่าค่ะ ต้มมาม่า <laughs> แบบง่ายๆจริงๆนะคะ อันนี้ถ้วยใส่ผักเยอะๆนี่คือของน้องตั้นเนาะ ตัวนี้ของช่างเทิดเนาะค่ะ ไม่ใส่ผัก เอาคือน้ำน้อย เอาน้ำมาใส่อีก ใส่อีกปะ
อืม
น้ำน้อยนะ เดี๋ยวต้องใส่น้ำอีก เดี๋ยวมันจะไม่สุก อ่า โอเค นี่ค่ะ ช่างเทิดเพิ่นมีหมักน้ำหลายเนาะค่ะเนาะ อ่า โอ้ยเป็ด เจ้าเป็ด <laughs> เป็ดก็ไม่ยอมนอนด้วยค่ะ ทางคน คนมีดับไฟเป็ดก็ไม่ยอมนอนค่ะ ย่างโรยลายโรยลาย ต้มเตี้ยม ต้มเตี้ยมต่อแถวเดี๋ยวไปนี่แหละ ไปนอนได้แล้ว ไปเลย ไปนอนได้เลย
ตุ่มนั่น เดือดเริ่มขึ้นแล้วมัน
เมนูง่ายๆเนาะค่ะมื้อนี้ ต้มมาม่า ช่างเทิดว่า ต้มมาม่ากินเมนูง่ายๆค่ะ เริ่มลมมาอีกแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้มีดาว โอ้ มีดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะคะ มีดาวเต็มเลย
อีกเครื่องหายแล้ว
นี่ค่ะ ถ้วยนี้น่าจะได้ที่แล้ว น่าจะสุกแล้ว อันนี้คือต้มสองห่อเนาะค่ะ ใส่ผักบุ้ง อย่างนี้เลย นี่ค่ะ ถ้วยนี้เพราะว่าหมักน้ำหลายเนาะค่ะ จังได้สูตร <laughs> สูตรฮ้อนๆเนาะค่ะ นี่เมนูยำมื้อแลงยอดค่ะ เดี๋ยวต้องเอาปิดไว้ก่อนเนาะ
หาเอาเลย
ปิดไว้เฮ้อมาม่าอืดก่อน
ไม่ให้เลย
เพราะว่าชอบกินแบบที่มันอืดๆเนาะค่ะ อ่า จะได้อร่อยค่ะ ความชอบก็ไม่เหมือนกันเนาะค่ะ
ขึ้นไม่ให้
เพราะว่าน้องตั้นชอบกินเส้นอืดๆก่อนเนาะ พอดีคุยๆนี่แหละ จังแซ่บพะนะ อ่ะ กลัวไปก่อน ตอนนี้ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมาม่าจะไม่อืด
มันยังประหยัด
ฮะ อะไรนะ แม่นเผือกก็สังเทิด
มันยังประหยัด
<laughs> จังประหยัดว่ะ อาศัยมันอืดจังได้หลายเนาะ <laughs> อาศัยมาม่าอืดจังได้หลาย <laughs> จังกินอิ่ม นี่ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยเนาะค่ะ มาค่ะ นี่มาม่า แบบง่ายๆค่ะ เมนูง่ายๆ เดี๋ยวรอให้เส้นเส้นอืดก่อนเนาะถึงได้หลายถึงกินอิ่มพะนะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวซิมซิมน้ำก่อนอันดับแรก ซิมน้ำก่อน อืม แซ่บอย่างแซ่บ มาค่ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ กินข้าวนำกันจ้า คำแรกค่ะ อืม แซ่บ ง่ายๆค่ะ
ทางน้ำรู้เหลือ
อืม อืมพ่อยอยู่หอยนะ ต้มสหอยพ่อย นี่ค่ะ อืม แวะมานะคะ ต้มมาม่าง่ายๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ น้องน้ำหนึ่ง